สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ เช้านี้ก็มาดูการทอดหมูแดดเดียวค่ะ หมูแดดเดียวสูตรเด็ดเคล็ดลับคมพันธุ์ตุลากันนะคะ หมู1 กิโลคมพันธุ์ใส่ น้ำมันงา1ทัพพีนะคะ น้ำปลา1ทัพพี กระเทียมสับ1ทัพพี น้ำตาลทราย1ทัพพี ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพีค่ะ นวดเป็นเวลานาน15นาทีค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็คนไปเรื่อยๆก่อน หมูเขาจะได้สุกสม่ำเสมอกัน แล้วก็เป็นสีสวยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยนะคะพี่น้อง เริ่มแดงแล้วค่ะนี่ค่ะ จะสุกเร็วอยู่นะคะหมูแดดเดียว นี่ค่ะเริ่มมีสีแดงแล้ว ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ คุณพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านเลยนะคะ เช้าๆคุณพันธ์จะร้องเพลงให้ฟังนะคะเพลงที่คุณพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ สำหรับนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ เพลงสระอนะคะ อเอ้ยอสระอมีตัวอะไร อเอ้ยอสระอมีตัวอะไรสระอมีอตัวเดียว สระอมีอตัวเดียวไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสระใดๆอเอ้ยอสระอมีตัวอะไร อเอ้ยอสระอมีตัวอะไรสระอมีอตัวเดียว สระอมีอตัวเดียวไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสระใดๆชักแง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 กชักแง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 ก เพลงสระอนะคะสระอมีอตัวเดียวนะคะ ผสมกับพยัญชนะอ่านออกเสียงอค่ะ การแจกลูกสะกดคำนะคะอย่างคำว่า ตอตอ ขออขอรออรอ สอสอสอนอสอนนอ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 น แจกลูกให้ได้แม่กอกาก่อนนะคะ ปอปปนปอนปอนไม่โทป้อน ตอตอตอนอตอนตอนไม่โทต้อนสอสอสอมอสอมสอมไม่โทซ่อมแจกลูกแบบนี้ค่ะ สามารถที่จะนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ได้เลยค่ะเป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ โอ้สีสวยค่ะนี่ค่ะ ครูพันธ์ทอดไม่เยอะนะคะครูพันธ์จะนำหมูแดดเดียวไปทำเมนูอื่นๆให้ได้หลากหลายเมนูค่ะวันนี้ค่ะ ให้ FC ได้ดูค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ปั๊บ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะสวยค่ะ หมูแดดเดียวสีสวยเลยค่ะ นี่ค่ะสีสวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวคุณพันจะจัดใส่จานให้ดูนะคะ โอ้ เสร็จแล้วค่ะหมูแดดเดียวสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูพันธุ์ตุลากันค่ะ เดี๋ยวครูพันธุ์จะจัดใส่จานให้ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะหมูแดดเดียวค่ะ หมูแดดเดียวสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะหมูแดดเดียวสูตรเด็ดเคล็ดลับ ช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะจัดใส่จาน มีผักสลัด จัดตกแต่งจานเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะสวยเลิศเลยค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ